โอ้ย เวลา playtime นะครับ กระโดดขึ้นมา สฤษดิ์นะครับ หรือว่าพี่ปาวานของเรานะครับ เบนนี่ครับ เดอะเบสต้า ตัวนี้แมวขี้อ้อนมากนะครับ สฤษดิ์ คือเป็นว่ารักมนุษย์มากครับ ต้องการมนุษย์มาก สฤษดิ์เป็นแมวขี้อ้อน เนี่ยใครอยากได้แมวแบบรักมนุษย์นะครับ ขี้อ้อน ตัวนี้เลยครับ พี่สฤษดิ์นะครับ เพศผู้อายุประมาณ สี่ ปีแล้วครับ อดีตแมวจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉายาพี่แดงใบเล่ แล้วก็ได้แม่เนนะครับ รับอุปการะดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ พักอยู่ที่บ้าน CuestHouse ใครสนใจติดต่อได้นะครับ อืม ขี้อ้อนครับดูอืม แมว มีหลายตัวนะครับ ตัวอื่นด้วย แมว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย